เทศบาลนครเชียงรายจัดตักบาตรวันขึ้นปีใหม่แห่พระแวดเวียงรับพรดีเริ่มต้นปีด้วยการทำบุญ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวันชัย จงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นางรัตนา จงสุธนามณี นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย ร้อยตำรวจเอกดรธนรัตน์ จงสุธนามณี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำชาวเชียงรายนักท่องเที่ยว ร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แวดเวียงเจียงไฮ้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่แยกสุริวงศ์ไปจนถึงแยกศาลแขวงเชียงราย ถนนธนาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รวมระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร การตักบาตรในครั้งนี้มีพระรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะสงฆ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รูป ร่วมออกรับบิณฑบาตจากชาวจังหวัดเชียงรายและนักท่องเที่ยว ที่นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขและความเป็นสิริมงคล ก้าวไกรนิวส์รายงาน